สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
วันนี้เราก็จะมา
แกะ
แกะกล่องสุ่ม
กะ เอ้ยไม่เรื่องของคุณ
แกะถุงสุ่ม นี่ไง เราทำให้คุณอัสมีนา
มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
ยัง
เป็นกล่องสุ่มอะไรอ่ะ
ถุงสุ่มนมสด คือหน้ากล่องไม่รู้นะว่าหน้ากล่องคืออะไรเนี่ย แล้วก็วาดไปมั่วๆนะคะเราทำไม่เป็น
แล้วก็ V2 ด้วย
คุยสอง
V2 ช่วงนี้เขาหายากกันแล้วนะ
มา ใช่เดี๋ยวนี้นะไม่มีใครผลิตแบบนี้มีเราคนเดียวที่ผลิต นะมีซองเดียวในโลกเลยนะบอกเลย อะไรวะอ๋ออยู่นี่ของคุณอัสมีนาจูเฮงชื่อเล่นมีนาผู้ผลิตศิริลดามาลีชื่อเล่นดานินค่ะอยากได้เท่า 0887840052 คนไทยทำขอบคุณค่ะ ไหม
มาเลือกตัวกันดีกว่า
อยากได้ตัวอะไรหรอ
มีตัวอะไรบ้างมองไม่เห็นเนี่ย
ทุกคนเราจะบอกให้นะเราอะทำไปตั้งนานแล้วก็
ลืมให้
ลืมให้แล้วก็ลืมว่าตัวด้านในคือตัวอะไรด้วย
เลยมาแกะที่บ้านนี้เลยมาแกะที่บ้านของดานี่โอ้ยจิ้มตาแล้วเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาอยาก
อยากได้อะไรหรอ
น้ำหวานแล้วก็ นมชมพูแล้วก็ นมฟ้า
โอเค แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็อันนี้ด้วยอะไรนะ
นมวัว
นมวัว
โอเคอยากได้ นมชมพูนมฟ้า
เฮ้ยเขามองไม่เห็นเนี่ย
อ๋ออยากได้นมชมพูนมฟ้าน้ำหวานแล้วก็นมวัว
มา
ทุกคนเรามีอันหนึ่งที่ตลกนะ นมไม้จ้า
เดี๋ยวมี secret กับ
แกะ
super secret ด้วยเหรอ
อยากได้ secret กับ super secret ตัวไหน
อยากได้สองห่อตัวเด็ก
โอเค
แกะกันดีกว่า
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
<laughs> ฉีกอะไรนะ
นี่ให้กล้องเห็นด้วย
ฉีกได้เลยใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ฉีกเกินแล้วฉีกไปเถอะ
ฉีกอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
ฉีกออกมาเลย
ตื่นเต้นอ่ะ ใช่ไหมนะ
ตื่นเต้นเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มีซองอีกซองนึงใช่ไหม
มีการ์ดนะอย่าดูการ์ด อ่ะ
อีกซองออกมาแล้ว
อย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวฉันให้คนดูดูการ์ดก่อน
อันนี้ซองใช่ไหมวิซองโคตรเบนนะทุกคนเอาเดาเอาขอให้เป็นนม
เธอมันเห็น
นี่ทุกคนเห็นไหม ใช่นมแม่เห็นไหม
ไหนการ์ดอ่ะอ๋อ
เห็นไหมลางๆ ลางๆอ่ะ
การ์ดคืออันเล็ก
นมแน่เลยเห็นแบบลางๆแล้ว
แล้วเธอไปบอกคนดูเพื่ออะไร
หรือเปล่าอ่ะ
ไหนการ์ดเนี่ยโอ๊ยการ์ดอยู่ไหน
นมหรือเปล่าอ่ะ
เธอการ์ดมันอันเล็กฉันหยิบไม่ขึ้น
นมหรือเปล่านะ
เทออกมาก็ไม่ได้อ่ะ
นมสด
อ๋อ ขออนุญาตฉีกออกมา <laughs> นี่ไงเจอแล้ว ทิ้งก่อน
ฉันจะปิดตานะ
ทิ้งไปเล
หยุดยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค ทุกคน ห้ามบอกเรานะ
แกะเลย ใครอยากได้ตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจ
ฉีกแล้วใช่ไหม
แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ
ลืมทำทางแกะเหรอ
เอากรรไกรให้
ไม่เป็นไรฉีกเลยก็ได้ แต่กลัวโดน นี่โซ
ฉีกออกยัง
เห็นเขาว่ามิวด้วย
ตัดเลยก็ได้
มาตัด เธอใช้กาวสองหน้าแปะเหรอ
ใช่ฉันใช้กาวสองหน้า ว้าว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 ระวัง
น่าจะประมาณ
มันโดน
กลัว
ฉัน
โดนไหม
ไม่โดนที มั้งนะ เราจะให้คนดูดูก่อนนะ อ่ะหลับตา มันเปิดออก เอ้ยมันยังติดอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่ คันจมูก
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
ไม่ได้เปิดเลย
อ่ะ
ว้ายหลอดโผล่ อ่ะหลอดสีเนี้ย
เราสีไหน แชมพู
คือกล่องเราทำลายไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะดูได้ไหมเอามัน
แชมพู
มันยับก็ช่าง เธอว่าเธอได้อะไร
แชม นมหรือเปล่า
นมชมพูหรือนม มันมีตัวให้ลุ้นสองตัวก็คือมันเป็นสีชมพูหลอดก็คือนมชมพูกับนมวัวนะทุกคนนะ
อ่ะ นมแชมพูกับนมวัว
เริ่ม
ให้ทุกคนดูก่อน ตัวอะไร นมวัว
นี่นมวัวนะฮะไหนให้คนดูดู
อันนี้เปิดทีวีป้าหน่อยดิ
ขอดูกันหน่อยได้ไหม
Daneenni เปิดทีวีป้าหน่อย
ถ้ากล่องสุ่มมีอีกเราจะมาให้ดูอีกนะ
บายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะจ๊ะ
ย